หลังอาหารเช้า พระมกุเทศนำคณะผู้แสวงบุญไปนมัสการพระเจดีย์ และต้นพระศรีมหาโพธิ์อันเป็นที่ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อ 2,573 ปีมาแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก่อนพุทธศักราช 25 ปี เมื่อบวกกับ 2,528 จึงเท่ากับ 2,573 แม้เวลาจะล่วงเลยไปนานเกือบ 3,000 ปี แต่พระศาสนาของพระองค์ก็ยังคงส่องแสงสว่างไสว ให้กับชาวโลกผู้มีปัญญา และจะเป็นเช่นนี้ต่อไปอีก 2,400 กว่าปี จึงจะหมดอายุศาสนาของพระสมณโคดม จากนั้น โลกก็จะว่างจากศาสนาไปอีกนาน จนกว่าพระเมตยะพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ที่รู้จักกันในนามพระศรีอาน จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ที่5แห่งภัทรกัป พระเมตยะ คือพระศรีอานจะมาอุบัติเมื่อถึงยุคที่มนุษย์มีอายุ 80,000 ปี ณ เมืองเกตุมดี ปัจจุบันเป็นเมืองพาราณสี และเมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้ว ศาสนาของพระองค์จะมีอายุยืนยาวต่อไปอีก 180,000 ปี ซึ่งเมื่อนับจำนวนปีจะมากกว่าอายุพระศาสนาของพระสมณโคดมถึง 175,000 ปี แต่เมื่อนับอายุของศาสนาคิดตามอายุเฉลี่ยของมนุษย์ ศาสนาของพระสมณโคดม จะมีอายุถึง 50 ชั่วคน ขณะที่ศาสนาของพระเมตยะ มีอายุเพียง 2.5 ชั่วคน เท่านั้น คือไม่ถึง3ชั่วคน ในจักรวัติสูตร ทีฆนิกาย ปาติกวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่ 11 ได้กล่าวถึงพระพุทธเจ้าพระองค์ที่5แห่งภัทรกัปไว้ว่า พระองค์จะมาอุบัติในตระกูลพราหมณ์ และครองฆราวาสอยู่ 8,000 ปี มีปราสาทสีห้อง ภริยาชื่อจันทมุขี บุตรชื่อพรหมวัฒนะ บิดาชื่อ สุพรหมา มารดาชื่อพรหมวตี เห็นนิมิตสี่ประการขณะเดินทางไปชมสวน ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายในคฤหัสถ์วิสัย จึงออกบวชและตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณ ภายใต้ต้นนาค หลังจากนั้นจะประกาศพระศาสนาที่เมืองนาควัน พระเจ้าสังขะ ซึ่งเป็นพระเจ้าจักรพรรดิแห่งเมืองเกตุมตีจะสละราชสมบัติออกบรรพชาตามพระองค์ พระอโศกและพระพรหมเทวะ จะเป็นพระอัครสาวก พระปทุมาและพระสุมนา จะเป็นอัครสาวิกา พุทธอุปถากมีชื่อว่าสีหะ เมื่อมนุษย์มีอายุยืน 80,000 ปีนั้น หญิงสาวอายุ 5,000 ปี จึงจะมีสามีได้ มนุษย์ยุคพระศรีอาน จะมีโรคเพียง3อย่าง คือความปรารถนาอยากกินอาหาร ความไม่อยากกินอาหาร อยากแต่จะนอน และความแก่ ชมพูทวีปนี้จะมั่งคั่งรุ่งเรือง มีคามนิคมราชธานีแบบไก่บินถึง เกตุมตี จะเป็นราชธานีอันมั่งคั่ง มีคนมาก หาอาหารง่าย พระเจ้าจักรพรรดิพระนามว่าสังขะ เป็นพระราชาที่ปกครองโดยธรรม มีชัยชนะจบสี่ทิศ ปกครองชนบทถาวรสมบูรณ์ด้วยรัตนะทั้งเจ็ด มีจักรแก้ว ช้างแก้ว ม้าแก้ว มณีแก้ว นางแก้ว ขุนคลังแก้ว ขุนพลแก้ว ส่วนเรื่องราวของพระสมณโคดมซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ที่สี่ แห่งภัทรกัป และเป็นพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน มีกล่าวไว้ในคัมภีร์พุทธวงศ์แห่งขุทกนิกาย พระไตรปิฎกเล่มที่33ว่า พระองค์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งหมายถึงผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ พระนามว่าโคดม อุบัติในสักยะสกุล แห่งนครกบิลพัส พระบิดาคือพระเจ้าสุทโธทนะ พระมารดาคือพระนางมหามายาเทวี ทรงครองฆราวาสอยู่29 ปี มีปราสาท3หลัง มเหสีพระนามว่ายโสธรา โอรสพระนามว่าราหุล ทอดพระเนตรเห็นนิมิต4ประการ แล้วเสด็จออกผนวดด้วยม้าเป็นราชยาน บำเพ็ญทุกรกิริยาอยู่6 ปี ประกาศพระธรรมจักรที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี พระอัครสาวกทั้งสองคือ พระอุปติสสะคือพระสารีบุตร และพระโกลิตะ พระโมคคัลลานะ พุทธอุปถากชื่อว่าพระอานนท์ พระอัครสาวิกาทั้งสองคือ พระเขมา และพระอุบลวรรณา ทรงบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ที่ควงไม้อสัตถพฤกษ์ มีสาวกสันนิบาตครั้งใหญ่ครั้งเดียว ภิกษุผู้เข้าร่วมประชุม 1,250 องค์ คำสั่งสอนของพระองค์ผู้เป็นศากยมุนี คือนักบวชแห่งตระกูลศากยะ เจริญแพร่หลายกว้างขวางออก งอกงามเป็นอย่างดี บริสุทธิ์ผ่องแผ้ว เป็นประโยชน์แก่มหาชนจำนวนมาก ชมพูทวีปได้ชื่อว่าแดนพุทธภูมิ เพราะเป็นแดนที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคต มาอุบัติและตรัสรู้ เพราะฉะนั้น พุทธศาสนิกชนควรไปแสวงบุญณแดนพุทธภูมิอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งในชีวิต เพื่อนมัสการสังเวชนียสถาน อันเป็นสถานที่เนื่องด้วยพุทธประวัติ ซึ่งพุทธศาสนิกชนควรไปดู จะได้เป็นเครื่องเตือนใจให้เกิดความไม่ประมาท จะได้เร่งขวนขวายประกอบกุศลกรรม สังเวชนียสถาน4แห่งสำหรับผู้ศรัทธาจะได้จาริกไปชม เพื่อเพิ่มพูนความเลื่อมใส กระทำสักการะบูชา อันจะนำให้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ สังเวชนียสถาน4แห่ง มีกล่าวไว้ในมหาปรินิพพานสูตร ทีฆนิกายมหาวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่10ซึ่งพระพุทธองค์ตรัสกับพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์สถานที่อันเป็นเหตุให้ระลึกถึงเราก็มีอยู่ คือสถานที่ที่เราประสูติแล้ว คืออุทยานลุมพินีวัน สถานที่เราเรียกตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ บรรลุความรู้อันประเสริฐ ทำกิเลสให้สิ้นไปคือโพธิมณฑล ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม สถานที่ที่เราตั้งอาณาจักรแห่งธรรมขึ้นเป็นครั้งแรก คือป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี และสถานที่ที่เราจะปรินิพพานณบัดนี้ คือสาวลโนทยาน เมืองกุสินารา ดูก่อนอานนท์สถานที่ทั้งสี่แห่งนี้ เป็นสังเวชนียสถาน สารานียสถานสำหรับ ให้ระลึกถึงเรา และเดินตามรอยพระบาทแห่งเรา รถบัสนำคณะผู้แสวงบุญจากวัดไทยพุทธคยา มายังลานจอดรถหน้าพระเจดีย์ซึ่งเป็นลานกว้าง มีสินค้าเมืองภารตะวางขายอยู่ดารดาษ ส่วนใหญ่เป็นของที่ระลึก ก่อนลงจากรถพระมัคคุเทศก์ย้ำเตือนว่า ขอให้เดินกันเป็นกลุ่ม แล้วก็อย่าให้เงินขอทานเป็นอันขาด มิฉะนั้นจะต้องเดือดร้อน เพราะจะถูกพวกเขารุมล้อมจนหายใจไม่ออก เอาละ ลงจากรถได้ ทันทีที่รถจอด บรรดาขอทานทั้งเด็ก ผู้ใหญ่ ชาย และหญิงก็วิ่งกรูกันมาที่รถ ส่งเสียงร้องขอเงินดังอึงคะนึง บรรพชิตและคฤหัสถ์จำต้องทำใจแข็ง ด้วยเกรงจะต้องเดือดร้อน การเดินเข้าไปยังลานพระเจดีย์จึงมีอุปสรรค เพราะลูกหลานชูชก พากันเดินแซงหน้าแซงหลัง ทั้งที่ไม่มีผู้ใดให้ พวกเขาส่งเสียงร้องขอพรางตามพราง พวกที่ง่อยเปรี้ยเสียขาเดินไม่ได้ ก็ใช้วิธีเอาก้นถัดไป เสื้อผ้าที่สวมใส่ก็ขาดรุ่งริ่ง ดูไม่น่าจะกันความหนาวเหน็บของอากาศ แห่งเหมันตฤดูได้เลย แม้จะรู้สึกสมเพชเวทนาสักเพียงใด ก็ไม่มีใครใจอ่อนยอมให้เงินแก่พวกเขา เพราะกลัวจะเดือดร้อน สตรีสาวชาวตะวันตกเดินมาคนเดียว เห็นขอทานรุมล้อมจึงควักเงินให้ เท่านั้นเอง ขอทานจำนวนนับร้อยไม่รู้มาจากที่ไหน ก็พากันล้อมวงยื้อแย่งเงินในมือ หล่อนตกใจถึงกับร้องไห้ พวกเจ้าหน้าที่ 5-6 คนก็รีบวิ่งมาตะเพิดพวกขอทานออกไป หญิงสาวยืนตัวสั่นระริกด้วยความตกใจ เช็ดน้ำตาแล้ว กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ คณะผู้แสวงบุญจากประเทศไทยเห็นเช่นนั้น ต่างก็เตือนตัวเองว่า จะไม่ทำเหมือนที่สาวชาวตะวันตกทำเป็นอันขาด เด็กชายอายุประมาณ5 ขวบ สวมกางเกงขาดกระรุ่งกระริ่ง อุ้มน้องสาวอายุราวขวบเศษ เข้ามาสะกิดท่านพระครูพร้อมกับพูดว่า พันเต เปซ่า ทำมือห่อห่อไปจ่อไว้ที่ปากเป็นในว่า ขอเงินไปซื้อข้าวกิน ท่านมองดูสองพี่น้องด้วยความสงสาร ทั้งสองตัวดำเป็นเหนียง ผมเผ้ากระเซาะกระเซิง เหมือนไม่เคยได้รับการสระและหวีมาตั้งแต่เกิด น้องสาวพยายามลืมตาดูท่าน หากก็ลืมไม่ขึ้น เพราะขี้ตาสีเหลืองแห้งเกรอะกรัง ปิดทับแผงขนตางอนยาวไว้แน่น จนให้ตาทั้งสองข้างลืมไม่ขึ้น แม่ของเด็กหญิงคงเที่ยวขอทานจนไม่มีเวลาล้างหน้าให้ลูก ท่านพระครูคิดว่าจะให้เงินเด็กชายด้วยการใส่ลงไปในมือเขาอย่างเร็วๆ แต่แล้วเห็นหนอก็ทักท้วงขึ้นว่า อย่านะ ขืนให้เจ้าหมอนี่ ก็จะไปบอกพวกพ้อง และท่านจะถูกขอทานนับร้อยรุมล้อมจนหายใจหายคอไม่ได้ เหมือนสาวผมทองคนนั้น เพราะเหตุนี้มือที่กำลังจะหยิบเงินจากย่ามก็เลยต้องชะงัก ท่านปลอบใจตนเองว่า กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ไอ้หนูเอ้ย หลวงตาอยากช่วยเอง แต่เองก็จะทำให้หลวงตาเดือดร้อน จึงขอไม่ช่วยคงไม่ว่ากันนะ กว่าพระเจริญจะนำคณะผู้แสวงบุญเดินไปถึงประตูทางเข้าได้ ก็ทุลักทุเลเต็มที เพราะต้องฝ่ากองทัพขอทานนับร้อย ต่อเมื่อเข้าประตูไปแล้ว พวกเขาก็เลิกตาม เพราะเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้เข้าไป จึงพากันเดินกลับไปตั้งป้อมรอตรงทางเดิมอีก ทำอย่างนี้ทุกวี่ทุกวันจนกลายเป็นความเคยชิน ชีวิตของพวกเขาช่างว่างเปล่า และไร้ทั้งค่าและราคาอย่างที่ไม่น่าจะเป็น ท่านพระครูรู้สึกสงสาร หากก็ต้องใช้อุเบกขา พวกเขาทำกรรมกันมาอย่างนี้ จึงต้องมาเป็นอย่างนี้ ในครั้งพุทธกาลพวกเขาเคยเกิดเป็นเศรษฐี แต่ไม่เคยทำทาน และไม่เชื่อในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งที่ได้เกิดร่วมสมัยกับพระองค์ แต่ถึงจะไม่ทำทานหากพวกเขาก็มีศีลห้า จึงจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีก แม้จะเป็นมนุษย์ที่ยากจนข้นแค้นตามกรรมที่ทำมาก็ตาม คณะผู้แสวงบุญตามพระมคุเทศเข้าไปนมัสการหลวงพ่อเมตตา ซึ่งเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ ประดิษฐานอยู่ในพระเจดีย์พระพักตร์ของพระองค์ฉายแววเมตตาสมพระนาม กล่าวกันว่าใครมีทุกโศกโรคภัยอันใด เมื่อได้มานมัสการหลวงพ่อเมตตาแล้ว ก็จะหายจากทุกโศกโรคภัยในพริบตาอย่างน่าอัศจรรย์ จึงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวพุทธทั่วโลก ที่แท่นบูชาเฉพาะพระพักตร์ จึงเต็มไปด้วยเครื่องบูชาสักการะต่างๆมีทั้งดอกไม้สด ดอกไม้ประดิษฐ์ และผลไม้นานาชนิดที่ผู้ศรัทธาเลื่อมใส นำมาถวาย ลามะและภิกษุณีทิเบตต่างนั่งสาธยายมันตระเสียงงึมงำด้านนอกพระเจดีย์คนทิเบต ที่เป็นคฤหัสถ์ก็พากันกราบพระเจดีย์ด้วยอัสดางคประดิษฐ์ คือการกราบ ให้อวัยวะทั้ง8ได้แก่ เข่าทั้งสอง มือทั้งสอง เท้าทั้งสอง ลำตัว และศีรษะจรดกับพื้น พิธีกราบคือ ยืนตรง ประนมมือไหว้เหนือศีรษะ แล้วก้มลงคุกเข่า มือเท้าที่พื้น แล้วไถไปข้างหน้าจนกลายเป็นนอนคว่ำ มือยื่นไปข้างหน้าในท่ากราบ โดยวิธีนี้อวัยวะทั้ง8อย่างจึงจดลงกับพื้น เสร็จแล้วก็ลุกขึ้นยืนทำแบบเดิมอีก พวกเขาจะตั้งสัจจะไว้ว่าวันหนึ่งจะกราบให้ได้กี่ครั้ง สตรีจะกราบได้อย่างสูงวันละ 2,000 ครั้ง ขณะที่บุรุษทำสถิติได้สูงสุดถึง 5,000 ครั้งต่อวัน คนทิเบตจึงมีร่างกายแข็งแรง ทนต่อความหนาวเย็นของอากาศได้ด้วยการกราบอัสดางคประดิษฐ์ ซึ่งแปลว่าการกราบด้วยองค์8ดังกล่าวมานี้ ชาวทิเบตเคยมีประเทศของตนเอง ซึ่งอยู่ในส่วนที่เรียกว่าหลังคาโลก ในแผนที่โลกจะเขียนไว้ว่า ทิเบต และมีคำว่า Roof of the World เพราะเป็นพื้นที่ส่วนสูงกว่าส่วนอื่นๆของโลก แต่ต่อมาถูกจีนยึดครอง ประเทศทิเบตจึงหายไปจากแผนที่โลก นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ชาวทิเบตที่ไม่ต้องการอยู่ภายใต้การปกครองของจีน ได้พากันอพยพมาอยู่ทางเหนือของประเทศอินเดียบ้าง ก็อพยพไปอยู่ในประเทศตะวันตกแถบยุโรปอเมริกา โดยแต่งงานกับคนชาตินั้นๆ อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็พากันตั้งความหวังไว้ว่า สักวันหนึ่ง จีนจะยอมคืนประเทศให้กับพวกเขา วันนั้นจะต้องมาถึงอย่างแน่นอน ศูนย์รวมทางจิตใจของชาวทิเบตคือ องค์ดาไลลามะ ผู้เป็นประมุขของประเทศ ทั้งฝ่ายราชอาณาจักร และศาสนจักร ไม่แต่ชาวทิเบตเท่านั้นที่เคารพเลื่อมใสในพระองค์ แม้ชาวอินเดีย ซึ่งเป็นเจ้าของประเทศและชาวตะวันตก ที่หลั่งไหลกันมาแสวงบุญในแดนพุทธภูมิ จำนวนหลายล้านคนในแต่ละปี ต่างก็เคารพเลื่อมใสในองค์ดาไลลามะ และพากันเอาใจช่วย ให้พระองค์ทรงนำพาประเทศให้พ้นจากการยึดครองของจีนโดยเร็วพลัน นมัสการหลวงพ่อเมตตาในพระเจดีย์แล้ว คณะผู้แสวงบุญก็ตามพระเจริญออกมายังด้านหลังพระเจดีย์ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตก เพื่อนมัสการต้นพระศรีมหาโพธิ์ และพระแท่นวัชระอาสน์ พระมคุเทศเริ่มบรรยายพุทธประวัติตามที่ได้รวบรวมจากพระไตรปิฎกและอรรถกถาความว่าณบัดนี้ เราจะได้มาถึงสถานที่ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ภายใต้ต้นไม้ชื่อ อัสสัตถะ ก่อนแต่ตรัสรู้เราเรียกพระองค์ว่า พระโพธิสัตว์ แปลว่าผู้คล้องอยู่ในความรู้ หมายความว่า ไม่ทรงคล้องอยู่ในสิ่งอื่น คล้องอยู่แต่ในความรู้ คำว่าสัตว์ แปลว่าผู้คล้อง จึงหมายถึงสัตว์โลกทั้งหลาย ที่เวียนว่ายอยู่ในวัฏจักรชีวิต ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานไปจนถึงเทพทั้งหลายทุกชั้นฟ้า เพราะยังต้องเกิดอีก แม้พระอนาคามี ซึ่งเป็นพระอริยบุคคลระดับที่3ก็ยังต้องเกิดอีกหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้น จึงมีแต่พระอรหันต์เท่านั้น ที่ไม่รวมอยู่ในคำว่าสัตว์ ทีนี้ถ้ามีคนมาด่าเราว่าสัตว์ ก็ไม่ต้องไปโกรธเขา เพราะคนด่าเองก็เป็นสัตว์เช่นกัน เว้นเสียแต่ว่า เขาเป็นพระอรหันต์ แต่ถ้าเขาเป็นพระอรหันต์จริง ก็จะไม่ด่าผู้อื่น เพราะพระอรหันต์จะไม่ทำความชั่วทั้งทางกาย วาจาหรือใจ ส่วนคำว่าโพ แปลว่า ตรัสรู้ พระโพธิสัตว์ ทรงแสวงหาความรู้ จนได้ตรัสรู้ ซึ่งเรียกว่าพุทธะ แปลว่าผู้รู้ หรือตรัสรู้ เราเรียกกันว่าพระพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสรู้ภายใต้ต้นไม้ชื่ออสัตถะ ต่อมาก็เรียกว่า ต้นโพ เพราะพระพุทธเจ้าไปนั่งใต้ต้นไม้นั้นตรัสรู้ จึงได้เรียกต้นไม้ตรัสรู้ หรือโพพฤกษ์ ก่อนตรัสรู้ พระโพธิสัตว์ทรงแสวงหาครูอาจารย์ต่างๆ เพื่อจะสอนวิชาพ้นทุกข์ ก่อนหน้านี้ ทรงศึกษาอยู่ในสำนักของอาลาลดาบส กาลมโคต จนสำเร็จอรูปฌานที่3ชื่ออกินจัญญายตนะ มีความรู้เทียบเท่าอาลาลดาบส ผู้เป็นอาจารย์ ต่อมาได้ไปศึกษาในสำนักของอุทกดาบส รามบุตร สำเร็จอรูปฌานที่4ชื่อเนวสัญญานาสัญญายตนะ อันเป็นความรู้สูงสุดในสมัยนั้น อุทกดาบสยกย่องพระองค์ไว้ในฐานะอาจารย์ แต่พระองค์ทรงดำริว่า ธรรมนี้ไม่เป็นไปเพื่อความหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับ เพื่อสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ และเพื่อนิพพาน เป็นไปเพียงเพื่อเข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติเท่านั้น ดังนี้ พระองค์จึงลาท่านอุทกดาบสเพื่อแสวงหาทางตรัสรู้ต่อไป ครั้งนั้น อุปมาสามข้อ อันน่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง ซึ่งพระองค์ไม่เคยได้ยินมาก่อน ได้ปรากฏแจ่มแจ้งแก่พระองค์ว่า สมณพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ซึ่งมีกายมิได้หลีกออกจากกาม และมีความยินดีพอใจในกาม ยังละให้สงบระงับมิได้ สมณพราหมณ์เหล่านั้น แม้ได้เสวยทุกขเวทนาอันกล้า เผ็ดร้อน เกิดเพราะความเพียรก็ดี ได้เสวยก็ดี ก็ไม่ควรจะตรัสรู้ เหมือนไม้สดที่ชุ่มด้วยยาง บุคคลแช่ไว้ในน้ำ บุรุษมีความต้องการด้วยไฟ ถือเอาไม้สดนั้นมาสีเข้า ด้วยหวังจะให้เกิดไฟ บุรุษนั้นก็ไม่อาจให้ไฟเกิดขึ้นได้ นี้เป็นอุปมาข้อที่หนึ่ง สมณพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง แม้มีกายหลีกออกจากกามแล้ว แต่ยังมีความยินดีและพอใจในกาม ยังละให้สงบระงับมิได้ สมณพราหมณ์เหล่านั้น แม้ได้เสวยทุกขเวทนาเช่นนั้น อันเกิดเพราะความเพียรก็ดี ไม่ได้เสวยก็ดี ไม่ควรตรัสรู้ เหมือนไม้สดที่ชุ่มด้วยยาง แม้ห่างไกลจากน้ำ บุคคลตั้งไว้บนบก บุรุษก็ไม่อาจสีให้เกิดไฟได้ ถ้าสีเข้าต้องเหน็ดเหนื่อย ลำบากเปล่า เพราะไม้นั้นแม้ตั้งอยู่บนบกแล้ว แต่ยังเป็นของสดชุ่มด้วยยาง ไม่อาจให้เกิดไฟได้ นี้เป็นอุปมาข้อที่สอง สมณพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง มีกายหลีกออกจากกามแล้ว และละความยินดีพอใจในกามให้สงบระงับดีแล้ว สมณพราหมณ์เหล่านั้นได้เสวยทุกขเวทนาเช่นนั้น อันเกิดเพราะความเพียรก็ดี แม้ไม่ได้เสวยเลยก็ดี ก็ควรจะตรัสรู้ได้ เหมือนไม้แห้งที่ไกลจากน้ำ บุคคลวางไว้บนบก บุรุษอาจสีให้เกิดไฟขึ้นได้ เพราะเป็นของแห้ง ทั้งตั้งอยู่บนบก นี้เป็นอุปมาข้อที่สาม อุปมาสามข้อนี้สรุปความได้ว่า ผู้ที่จะตรัสรู้ได้จะต้องหลีกออกจากกาม อย่างเด็ดขาดทั้งกายและใจ คือกายหลีกออกแล้วใจก็ต้องไม่ยินดีพอใจด้วย หากยังมีความยินดีพอใจ แม้กายจะหลีกแล้ว ก็ไม่อาจตรัสรู้ได้ กามจึงเป็นอุปสรรคอันใหญ่ของฌาน การบรรลุธรรม พวกฤาษีชีไพรที่บำเพ็ญตบะ เมื่อจิตอยู่ในฌาน กามก็สงบระงับไปได้ แต่เมื่อออกจากฌาน จิตก็ฟุ้งซ่าน เกิดความยินดีพอใจในกามอีก จึงเป็นการหลุดพ้นชั่วคราว และถอยกลับสู่สภาพเดิมได้ ไม่ยั่งยืนแน่นอน ท่านจึงเรียกความหลุดพ้นชนิดนี้ว่าเป็นโลกิยะวิโมกข์ คือความหลุดพ้นขั้นโลกิยะ เป็นกุปปวิโมกข์ คือความหลุดพ้นที่กำเริบเพราะเปลี่ยนแปลงกลับกลายหายสูญได้ ดังพระพุทธวจนะว่า กุปปวิโมกข์เป็นไฉน ฌานสี่และอรูปฌานสี่นี้เป็นกุปปวิโมกข์ และเป็นวิคัมพนวิมุตติ คือความหลุดพ้นด้วยข่มไว้ ซึ่งกิเลสระงับไปได้เพราะถูกกำลังสมาธิข่มไว้ เหมือนเอาแผ่นหินทับหญ้าไว้ ยกแผ่นหินออกเมื่อใด เมื่อนั้นหญ้าก็งอกขึ้นใหม่ได้ สรุปความตอนนี้ก็คือ ลำพังสมาธิอย่างเดียวไม่สามารถทำให้เข้าถึงความหลุดพ้นหรือตรัสรู้ได้ ต้องก้าวขึ้นไปถึงขั้นปัญญา เพราะองค์ธรรมหรือตัวการสำคัญที่สุด ที่จะเป็นตัวตัดสินในขั้นสุดท้ายจะต้องเป็นปัญญา และปัญญาที่ใช้ปฏิบัติการได้ในขั้นนี้ เรียกชื่อเฉพาะว่า วิปัสสนา ดังนั้น การปฏิบัติเพื่อตรัสรู้จึงต้องก้าวมาถึงขั้นวิปัสสนา ใครอยากรู้เรื่องวิปัสสนาก็ให้เรียนถามพระครูทิตธรรมโม เพราะท่านเชี่ยวชาญเรื่องวิปัสสนากรรมฐาน ส่วนพระเจริญทิตธรรมโม เป็นพระมัคคุเทศก์เชี่ยวชาญเฉพาะด้านปริยัติ ด้านปฏิบัติไม่ค่อยได้สันทัดสักเท่าไหร่ ทำไมมาโยนกลองกันง่ายๆอย่างนี้ล่ะท่าน สมภารวัดป่ามะม่วงตัดพ้อไกลๆพระมัคคุเทศก์พูดแต่ผู้เดียวมานาน ท่านเพิ่งจะได้มีโอกาสพูด จึงไม่อยากจะละโอกาสนั้น ผมไม่ได้โยนนะครับหลวงพ่อ แต่ผมประเคนให้ด้วยความเคารพ พระมัคคุเทศก์ใช้โวหาร แต่ผมรับคนเดียวไม่ไหว เรื่องอย่างนี้จะต้องช่วยกัน ผมว่าเป็นหน้าที่ของพุทธบริษัททุกรูปนาม ที่จะต้องทำเพื่อพระศาสนา หน้าที่นั้นมี4ประการ คือศึกษา ปฏิบัติ เผยแผ่ และปกป้องคุ้มครองรักษา พระศาสนาจึงวัฒนาถาวร เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่หน้าที่ของผู้ใดผู้หนึ่ง แต่เป็นหน้าที่ของทุกรูปทุกนาม หลวงพ่อเห็นด้วยไหมครับ ท่านถามหลวงพ่อวัดดอนเมือง เห็นด้วย 100% หลวงพ่อวัดดอนเมืองตอบเสียงหนักแน่น โยมก็เห็นด้วย 100% ครับ ญาติโยมพูดขึ้นพร้อมกัน เพราะเพิ่งจะได้โอกาส